โอเคมาต่อ part ที่สองกันเลยนะครับ cast ต่ออัดต่อนะฮะผมอมไมค์ผมอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคไมค์ผมมาละมาต่อ part ที่สองกันเลยนะฮะ cast ต่ออัดต่อกันเลยทีเดียวเชียว ผมจะไม่ใส่ intro เกมนี้อีกแล้วนะครับผมจะใส่ intro แต่ part แรกพอนะโอเคโดดฮึบตรงนี้สินะ เพราะว่าเวลาจะตัดต่อวิดีโอมันจะนานมากเลยนะขี้เกียจตัดนะฮะโอเคมา วิ่ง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 ทางไหนวะไอ้เหี้ยโดดก่อนแล้วกัน
Hardly.
โอเคได้ ได้ขึ้นตรงนี้นะฮะ
Closest I ever came to this was running track in high school.
เอาไอ้เหี้ยไม่ถึงโอเคตรงนี้อึบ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 เฮ้ยมาแล้วอ่ะเป็นจะเป็น trail runner บิ๊กโบอ่ะชืบชืบโอเคชื่อเคนต้องเป็นเคนนะโอเคปะอึบมึงขึ้นยากเย็นแท้ว่ะโอเคปะวิ่งวิ่ง
What's
ลันโอ้ยไอ้เหี้ยอะไรติดเชื้อ
happening to me?
อ๋อใช่ลาฮิมเคนเคน talk to me ไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่กูอยู่นี่กูติดเชื้อไอสัตว์มึงไม่ต้องเรียกกูกูรู้กูรู้กูกำลังเดินบนเคนไอ้เหี้ยมึง ใจเย็น ใจเย็น
What just happened to me?
กูเมาเมาอยู่อย่าพึ่งนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะเคนนะโอเคค่อยเดินไหมฮะ ไม่งั้นตกแน่เลยโอเคปะต่อโอเคผมมาเป็นเหมือนเดิมละกำลังแรงกำลังมาฮะตอนนี้ไม่มีใครรบกวนแล้วนะฮะญาติพี่น้องไม่มีพูดเราดังได้นะ cast กันเกียนอะไรฮะโอเคปะตรงไหนเนี่ยเดินไปเรื่อยๆตรงนี้มั้งข้างหน้าเนี่ยแถวๆนี้แหละตรงไหนวะลืมละไอ้เหี้ยโอเคข้างล่างมั้งวะลาฮิมมึงอยู่นั่นใช่ไหมกูเจอมึงละใช่ป่าวะไอ้เหี้ยติดอะไรเนี่ยจึ๊บอึ๊บจึ๊บเออโอเคอย่าลงแรงนะลงแรงขาหักเออนี่ไงลาฮิมเออสวัสดีพูดดิเฮ้ย talk ดิเออเอ็ก
Rahim, what the fuck was that? Does this mean I'm I'm turning?
Most likely no.
โอเค
At least not yet. Seizures remind you that you're infected. You better go see Doctor Zere though. She'll check you out, probably give you a shot of antizin.
อ่ะฮะ โอเคครับผม
Before you head out to see Zere,
โอเคฮะ
talk to the quartermaster.
โอเคครับผม
He'll uh, gear you up so you can go outside without getting your head bitten off.
ครับผมโอเคไม่อะไรวะกูไม่รู้เรื่องไปตาม quest ต่อไปครับผมอาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะก็ตาม quest อย่างเดียวนะโอเคตรงไหนนะเออตรงนี้ตรงข้างนอกใช่ไหมลงล่างลงล่างลงเรื่อยๆลงเรื่อยเออจะทางนี้ปะวะเออนี่แหละโอเคตรงไหนวะข้างในนี้นะฮะโอเควิ่งไปมันได้ไปข้างนอกหรือเปล่าไปหายาอ๋อไปหายาด็อกเตอร์ปะโอเคปะลงไป <sighs> ไงก็บอกวิธีแก้ไขนะครับผมเวลาตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วมัน แบบ
They've given me an actual job,
จอเล็กมากเลยโอเค
and nobody suspects I'm not who I say I am.
สลัมนะ ครับผม
So far, so good. And once Doctor Zere helps me manage these symptoms I'm dealing with, I'll be even better.
เคย ฟังไว้ก่อนนะครับผมผมจะไม่ข้ามเนื้อเรื่องนะให้พวกทุนไปแปลกันเองนะฮะโอเคปะมากันเลย ที่ <coughs> จริงกด connecting ได้นะผมขออ่านเมื่อกี้แป๊บนึงโอเคมาไหนวะเนี่ยให้กูทำอะไรกูลืมละ อ๋อ นี่ไงไอ้ master master อะไรเนี่ย เอาเอาของฟรีนะผม โอเค
Oh, you're the new scout. Rahim radioed me about you.
Yeah, that's me. Name's Crane.
Name Crane
I'm not gonna bother learning your name till you survive a few days, but here, this is for you.
นี่สำหรับคุณ
By the way, word around the tower is you're just another deadbeat in line for food or antizin.
โอเคครับพี่ครับ ครับผมครับผม ครับพี่ ครับ
By which I mean, the people here don't much like you, but don't blame them.
ครับผม ครับผม ครับผม
It's easy to get paranoid when you're isolated.
ครับผมพี่ครับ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 
And since somebody's jamming communications to the outside,
ไม่รู้มันพูดอะไรนะผมก็แปลๆมั่วๆไปเดินนะเคสแล้วกันฮะ
there's plenty of
เน้นเน้นเน้นความฮาความตลกนะผม ไม่ มันอะไรมากนะก็
whole damn city, nobody to call for help but ourselves.
มันให้ quest เรา หรือเปล่าไอตัวนี้เป็นตัวเอาของฟรีนะครับผมจำได้
You bring me some supplies from and you'll see people change their tunes in a hurry.
อ๋อแบบ
That shit's a game changer.
แบบมีโลกในโลกใบนี้ในโลกภายนอกมีอะไรมากมายนะผมต้องวิ่งละลองวิ่งแล้วแบบเร็วๆครับ
Listen, is there anything else? I'm in a bit of a rush.
free running นะฮะ
Also,
โอเค
if you're looking to get more popular, you can try helping folks.
ครับพี่ครับครับครับ
Do a few favors,
เออ
they might like you more. Might even find a woman.
ครับ
Keep you warm at night. <laughs>
เฮ้อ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 มึงพูดอะไรวะ อ๋อของฟรีนะฮะ เอาไปหมดเลยดีไหมหมดเลยดีกว่า งกฮะงก <laughs> เอามา <laughs> โอเคพักทางไหนฮะ โอเคเปลี่ยนอาวุธไงเนี่ยเราผมขอลองทดสอบแบบโอเคเปิดไฟฉายโอเคมา ทางนี้นะเอาไปข้างนอก ทางไหนวะ ลืมแล้วเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้ทางไหนวะลืม ทางนี้เปล่า อ๋อตรงนี้ตรงนี้แถวนี้แหละนี่ไง exit นี่ไง นี่นี่นี่ลงทางนี้ฮะโอเค เฮ้ย เจเฮ้ยลงมาแล้วเฮ้ยนายเราขอออกได้ปะ โอเคมึงให้กูออกกูก็ออกอะอะไรอะไร
Okay, new guy, be careful out there. We've lost too many already.
ไอ้เหี้ยมึงก็ให้กูออกดีๆตั้งแต่แรกดิเจ็ดแม่มึง โอ้โหสีวิไลมากเลยนะเมือง <coughs> part นี้อาจจะสั้นๆหน่อยแล้วกันผมขี้เกียจเอ่อมานั่งตัดต่อนะฮะผม โอเค คลิปหนึ่งอาจจะอัดได้ประมาณ สิบสองหรือสิบสามนาทีถึงยี่สิบนาทีนะฮะโอเคปาวิ่งทางไหน
It's Crane, kid.
ไฟแม่งโอ้ยโอ้ย โอเค เฮ้ยซอมบี้ครับ ขอทีเถอะไอ้เหี้ยหมันไส้หมันไส้หมันไส้ โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นเย็นพี่บีพี่บีขออีกทีเถอะอีกทีเถอะ หัวแตกกันนะฮะ search search โอเคนะครับผมสิบแปดบาท เอาละฮะมาอีกสองตัวครับเออแม่งทีหัวแม่งเลยแล้ววิ่งหนีเป็นการทักทายที่เยี่ยมยอดเยี่ยมเยี่ยมยอดมากเลยนะฮะความสุขครับความสุขตีหัวซอมบี้แล้ววิ่งหนีโอเคทางไหนเอ่ยปีนประตูแป๊บอืม อืมอึ๊บชึบชึบโอเค เจะเอ้ยทำไมสูงอย่างเลยวะตรงไปตายวะเนี่ยชึบเอ้ยไม่เป็นไรนะโอเคตรงนี้แน่นอนนะจำได้โอเค safe
Those rotten
safe zone นะผม
ever figure out
หมออยู่ในตู้ใช่ไหม
top of a van.
โอเคปะ อะไรมึงปะ หมอหมออยู่ปะ กูรู้ว่ามึงอยู่ข้างใน
Doctor? Hello? Anybody there?
Camden, are you there?
Uh, so I'm supposed to get a vaccine?
What? No, no.
วาสลิน
Suppressant. It's called antizin.
โอเคฮะ
Suppresses the symptoms. Here, sit.
ไงก็ฟังมันคุยกันนะ ผมอาจจะแปลไม่ได้เรื่องนะ
Antizin postpones the inevitable.
ผมก็จะไม่พูดดีกว่า ผมก็จะเงียบๆไว้
Best the G R E could do.
ผมก็จะไม่ skip นะครับให้อะไรแบบ เออ น่าหมอเออผมพอรู้เรื่องอยู่ว่าหมอเนี่ยคนนี้น่าจะเอายาให้เรานะครับผม
Inevitable. So, cure?
It's a variation of rabies.
แอนตาซินนะ ผมให้ผมกันแบบฉีดแล้ว
There's no cure right now.
ผมจะไม่เป็นซอมบี้นะฮะ
But you see, I've been running tests on both antizin and infected tissue.
ประมาณนั้น น่าจะมี Dying Light ภาคสองนะ ชอบมากเลย ซีรีส์ นี้
A cure is possible.
โอเค
Definitely possible.
Oh shit, you really think you can figure it out?
With Doctor Camden's help, yes.
ดรแคมเดน
I think so. Uh, now where did I put that injector?
เอาครับ หมอ
And who's Doctor Camden?
A colleague trapped in Sector Zero, where the outbreak first, well, broke out.
Sector Zero
We've been collaborating via radio,
ฉีดให้ผมเลยทีเดียวเชียว นะ
though we would have made more progress if the connection were better.
ขอบคุณมากนะหมอ หมอเป็นคนดีมากเลยนะผม หมอชื่ออะไรสักอย่างแต่จำได้ว่าหมอคนนี้ตายนะฮะ
Also, if my earlier experiments had borne fruit.
ผมเล่น ถึงหมอคนนี้ตายละ ถึงบอสไอ้ที่มันวิ่งชนวิ่งชนนะฮะ
I tried injecting recombined versions of the virus
ประมาณนั้นละ โอเคครับหมอ ครับผม
into chunks of meat and leaving them around the city,
จ้ะ จ้ะ
hoping some of the infected would eat them, so I
อ๋อ นี่คือข้อมูลนะฮะ
could observe and document the results.
มีหมาด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นแบบๆเขี้ยวยาวมาก เลย
But they didn't?
Uh, it bore no fruit. I'm ashamed that I wasted so much time on it.
โอเค
No reason to hold any antizin in reserve now.
โอเคครับ
In any case,
ก็แปลได้นิดหน่อยนะครับผม ไม่เก่งอังกฤษมากเลยนะ
all right. I'm quite busy, so on your way now.
ผม อ่อนอ่อน แต่ก็เป็นภาษาไทยผมได้แน่นอนครับ ทุย ภาษาไทยใครก็ได้นะ โอเคปะ ลงมานะ มา โอเค ยังไงต่อ
Brecken sent most of his best.
<laughs> ทักทายกันเลยทีเดียว
Rahim, Zere checked me out and gave me another shot.
มองหน้าแป๊บนึงครับ หาเรื่อง โอเค ไปทางไหนตอนเนี้ย คุยกับมันก่อนนะครับนึง รอละหิมละหิมมันพูดก่อนนะฮะ จึบชึบเออจึบเออ อยากเป็นลิงก็อยากเป็นนะครับผม โอ้เจอเออติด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  โอเค โอเค บวกห้าร้อย โอเคคุยคนคนนี้นะครับผม
Spike? I'm Crane.
Just what I need.
Survivor Rank Up นะฮะแป๊บนึง
Unskilled labor. All right, shut up and pay attention. There are two types of airdrops. One has food, first aid supplies, survival gear, and such. The other kind is filled with antizin.
อ๋อ ไอดอปนะฮะ
G R E sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way. But the trouble is, the airdrops with antizin keep getting raided by Rais's thugs.
จ้ะ
Without antizin, we're basically screwed.
จ้ะ
Rais and his boys only operate during the day because going out after dark is a dandy way to get killed.
จ้ะ
But the next two antizin drops are coming down right at sunset tonight,
ผมเล่นเกมนี้นึกถึง Raccoon City ขึ้นมาเลยครับ
and Brecken needs to go up.
คล้ายๆนะผม
This may be our only chance to reach the airdrop.
ค ล้ายๆ Raccoon City Resident Evil เลย
What's my part here?
Well, as I said,
ทีเดียวเชียว
going out at night is basically suicide.
<laughs> ผมเป็นซีรีส์ ผมเป็นคนที่ติดซี รีส์ซอมบี้มากเลยนะ
Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now,
ไม่ว่าจะเป็นหนัง หรือว่าเกมก็ รู้เกือบหมดทุกเรื่องนะครับ
which I have. Brecken and his team will be up anyway, so long as you get up there now and arm those traps.
โอเค ก็เลยอยากจะเล่นเกมนี้มาก นะ ก็เลยซื้อมาเล่นซะหน่อยแล้วกัน เสียกี่ บาทก็ยอมครับผม
That's your part.
What are these traps and how do I arm them?
ถือ เป็นการพลิกประวัติศาสตร์การ
You'll see.
cast เกมผมเลยทีเดียวเชียวที่ได้เล่นเกม
Just remember,
อะไรอลังการขนาดนี้นะ
without these traps, Brecken won't survive the night.
คอมแบบ ลื่นปื้นลื่น ปื้นเลยผมมาเล่นเกม
If he doesn't come back with Antizin,
เก่าเก่าแบบเนี้ยโอ้
we are lost.
แบบเล่นเกมเก่าๆที่แบบ lag ๆอย่างเงี้ ย
Before you head out there, grab some firecrackers. Made them myself.
เออมันไม่ lag เลยนะฮะโอเคปะ
They make a fine distraction if you get in trouble.
มึงจะบังกูทำไม
Where firecrackers take?
เอออ๋อเอานี้ด้วย มันคืออะไรวะ อะไรไฟแคกแคกแคกอะไรอ๋อ เมื่อกี้นะฮะ ทำอะไรก็ไม่รู้ โอเคฮะเดินเรื่อยๆโดดอืม เออชึบเอออ๋อเป็นสัญชาตญาณนะผมสวัยสัญชาตญาณเอาการอยู่รอดประมาณนี้ สามารถหาของหานู่นหานี่นั่นได้มันจะ mark ไว้นะเออชึบอุ้ยเฮียโดดไม่ถึง Y พี บี สวัสดีครับพี บีครับโอเควิ่งจะอยู่แล้วผมไม่อยากจะบวกกับพี บีสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดมีความสุขก็เออถ้าเกิดแบบมีอารมณ์เดือดๆใครก็มาลงเกมนี้ได้นะครับหวดพีบีมันสะใจมากเลยบอกแค่นี้แหละตอนนี้เราอยู่หน้า tower นะ
First, the car. Open the hood, connect the battery.
อ๋อจำได้แล้วมันให้เราอ่าอะไรนะใส่นี่ไงระเบิดรถอะครับอืมแบบล่อพวกนั้นมาอะไรสักอย่างละเจ็ดเฮีย
Um, I'm outside, working for Spike.
โอเคโอเคโอเค อึ๊บอ่าเออผมชื่อเคนอ่านไปด้วยเล่นไปด้วยมันลำบากจริงนะชึบเอออะชึบเออเออเอยโอเคตรง นู้น
All right, I'm on it.
เอาชึบอ๋อกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยลงผิดที่นะโอเคผมยังอ่อนๆในการบังคับเกมนี้อยู่นะครับยังมึนๆไงก็ขออภัยด้วยนะฮะโอเคโอเคอะชึบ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 โอเคเฮ้ยอะชึบอะชึบถึงด้วยโอ้เป็นไงล่ะโอเคอะชึบอะชึบขึ้นนะอะชึบอะชึบอ๋อ free running เป็นไงล่ะหล่อป่ะล่ะเออสวัสดีซอมบี้ทั้งหลายเยอะไปเนี่ยเยอะไปไหมเนี่ยอย่าเป็นตรงนี้จะเป็น safe safe house เก่านะฮะโอ เค
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
ผมอยู่ที่นี่แล้ว อ๋อมีซอมบี้สองตัวนะเออบวกแม่งเลยเออเออเออแหลกกว่าเออเออนอนละสองตัว นอนตายไหมยังยังไม่ตายกูก็อีกรอบอ๋อเป็นประทัดประทัดนะฮะโอเคไอ้เหี้ยกูก็โง่ตั้งนานเผลอไว้ปลาไม่เท่าพาร์ทเออเออนี่แหละหัวแตกไปเลยโอเคนะเข้ามีใครอยู่ไหมไอ้วัดเดอะฟักสะดุ้งเลยฮะ
Oh man, I think it's too late for this guy.
ไม่มีใครอยู่ที่นี่เขาตายนะฮะอ๋ออ่า
Okay, it's done.
โอเค search ฮะ
Fuck.
water แป๊บนะครับผมท่อท่อแป๊บท่อน้ำแป๊บโอเคประมาณนี้โอเค อ๋อ ซอมบี้มันกลัวไฟตอนกลางคืนนะครับผม หาเครื่องปั่นไฟข้างในใช่ปะอึ๊บ ฮชึบไม่ใช่กระโดด ผิดที่ ข้างใน ข้างในปะวะ เออ โอ้เราก็บ้า บ้ามาเล่นกับมัน โอเค ตรงนี้นะฮะ อืม ตรงไหนเอ่ย safe house unlock นะครับผม นี่ไง safe house เรา
Ah, shit.
โอ้ shit ใครโทรมาวะ
How's it coming? Got the lights on?
เจ็ด โอเคไฟออกแล้วฮะ
Uh, almost. Just give me a second.
เขียนเป็น safe house ของเรานะครับ บูปิน สองสามศูนย์ V นะฮะ ดูกัน อะไร สองสามศูนย์ V นะ